คุณลิเดียเนี่ยได้ประกาศข่าวดีว่าท้องแล้วเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ
ถูกค่ะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยคือแฟนคลับเนี่ยได้วิจารณ์คุณลิเดียกันอย่างโอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณ
ครับ
อืม
ลิเดียเนี่ยได้โพสต์ภาพขณะกำลังออกกำลังกาย
อืม
มีการยกลูกเหล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกแฟนคลับก็มีความห่วงใยนะคะ
อืม
ก็เข้าไปแนะนำว่ากลัวจะเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์นะคะ
อืม
ซึ่งคุณลิเดียเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความตอบกลับว่า
ค่ะ
If you want me to do something, tell me I can't do it.
มีรูปนี้ อืม
Mama got this.
อ่าฮะ
พร้อมกับใส่แฮชแท็กแรงๆนะคะว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วย
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่คุณหมอกรุณาอย่าแนะนำว่าอะไรควรไม่ควร แล้วก็มีการศึกษาค่ะ
เออ
อย่าดราม่า
โอ้โห
นี่แน่นี่แน่
อืม
พี่ลิเดียของน้อง หลังจากที่พี่ลิเดียโพสต์ข้อความนี้นะคะทำให้หลายคนไม่พอใจ
นะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าฉันจะเลิกติดตามแล้ว ถ้าฉันไม่สามารถแนะนำอะไรเธอได้ ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้
อืม
ฉันจะเลิกติดตาม
ค่ะ
ทำให้พี่ลิเดียเนี่ยต้องออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงอีกครั้ง พร้อมคลิปออกกำลังกายนะคะ ของผู้หญิงชาวต่างชาติ คือเขาเขียนไว้เลยนะว่านี่ไม่ใช่เขา เป็นชาวต่างชาตินี่คลิปนี้แจ็คคุณเคยเห็นไหม
โอ้ยอันนี้
ว่าให้เห็นว่าคนท้องเนี่ยก็สามารถทำได้พร้อมข้อความที่ว่า fit pregnant women are inspirational บอกว่าอันที่จริงแล้วคนท้องต่างจากคนป่วยนะคะ
ครับ
อันนี้คุณหมอบอกตลอดเลย ถ้าการตั้งครรภ์ปกติและไม่มีความเสี่ยงสูงก็ออกกำลังกายได้ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างที่เดียทำได้ปรึกษาคุณหมอมาแล้วค่ะ
อือหือ
พร้อมแฮชแท็กขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะคะแฮชแท็กขอโทษนะคะถ้าแคปชั่นแรงแฮชแท็กบางทีรู้สึกเหมือนโดนแช่งยังไงไม่รู้แฮชแท็ก no drama please แฮชแท็กอาจใช้คำพูดดูแรงไปนิดแฮชแท็กความหมายอาจจะเปลี่ยนไปแฮชแท็กไม่ได้หักโหมนะคะแฮชแท็กทำตามสิ่งที่หมอแนะนำให้ทำได้แฮชแท็ก pregnancy goals แฮชแท็กนี่คือ ref ฝรั่งนะคะ ไม่ใช่เดียค่ะฮ่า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 
อื มอ่ะ
นี่
อืม
ในฐานะคนท้องคะกุ๊บกิ๊บคุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ เอาจริงๆบ้างหนูก็โดนแบบเรื่องแบบคนจะมาบอกว่าเอออย่าเต้นนะ
โดนดราม่าฮะ
อย่าแบบอย่าขยับเยอะ อย่าทำนู่น
อืม
อย่าทำนี่
อืม
อย่าทำนั่น
อือหือ
คือบางทีอ่ะมีรูปหนึ่งกิ๊บเคยถือแก้วน้ำถือแก้วน้ำเฉยๆเองอ่ะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่พัน
ครับ
คนก็บอกคุณแม่ไม่ควรดื่มกาแฟนะคะ เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยดื่มกาแฟเลยค่ะคุณ อันนั้นคือเป็นน้ำผลไม้แต่ทุกคนก็แบบดราม่าไปใส่ชุดรัดก็ไม่ได้ใส่รองเท้าส้นแต่กิ๊บแบบจะเป็นคนปล่อยผ่านไงกิ๊บจะไม่
อาจจะเป็นห่วง
อืม
ค่อยอะไรอยู่แล้วคือซึ่งคุณหมอเนี่ยบอกว่ารองเท้าส้นสูงใส่ได้ไหมใส่ได้
อือหือ
ครับ
แต่ทำไมที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใส่เพราะว่ากลัวขาพลิก
กลัวล้ม
ล้มแค่นี้
ล้ม ก็
อืม
เองอย่างอื่นเลย
ยัง
แล้วการออก
ผลิต
ก็ไม่มีอะไร
กำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกายออกได้คือถ้าไม่มีปัญหาอย่างหนูเนี่ย
อืม
ไม่อันตรายใช่ไหม
เต้นเงี้ยได้คุณหมอบอกว่าแค่อย่าเล่นคิวบูแค่นั้นนอกนั้นทำได้ทุกอย่างหนูก็เต้นได้ออกกำลังกายลูกจะได้คลอดแข็งแรง
อันเนี้ยโชคดี
เยี่ยม
เพราะว่าตอนพี่ท้องเนี่ยโอ้โห
อืม
ต้องนอนนิ่ง ๆ เลยเพราะว่ามีแท้งหลายรอบไงอย่างเงี้ยโชค
เนี่ยหนูไม่ต้องเป็นเลย ใช่
อ๋อ
โชคดี
ดีเพราะฉะนั้น
คืออย่างนี้
จะไม่มี
เนี่ยอย่าง
ก็แล้วแต่
ความเสี่ยง
พี่เนี่ยไม่ได้
คนเหรอพี่ แล้ว
ใช่
แล้วแต่คนแล้วแต่
แต่คนเออเออเออ
เออคุณจูนไงพี่
คุณแม่สุขภาพ
คุณ
จูนอะ
ร่างกาย
จูนภรรยาพี่เปิ้ลเนี่ยก็มาในรายการเราก็เล่นโยคะ
แปดเดือนอะ
แปดเดือนน้องออกู๊ดก็ออกมาปกติ
ใช่มันแล้วแต่คนค่ะเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถเอาประสบการณ์ของตัวเองไปบอกได้
อืมค่ะ
ครับ
เนาะ
แต่ว่าบางทีก็อาจจะเตือนด้วยความเป็นห่วงแต่ก็เตือนดีๆก็อย่าไปแบบ
เขารักแหละเขารักแหละเป็นห่วง
ไม่แต่เราเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ คือรักลูกตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณแม่จะออกกำลังกายเนี่ยคงจะศึกษามาแล้วล่ะ
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องจริงพี่ย่า
ครับ
ถูกต้องค่ะรักรักลูกอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
นะ อ่ะก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีลูกออกมาแข็งแรงตอนนี้ท้องกันเยอะมากมายเลย
<laughs> มันเป็นมันเป็นกระแส
นะสิ้นปีนี้คงจะได้เห็นลูกออกมายั่วเยี้ยกันแบบน่าอุ้มน่าจับน่าขยำนะคะ
ลูกดาราเยอะมากเดี๋ยวนี้
เป็นกำลังใจให้พี่ลิเดียด้วยค่ะแล้วก็แฟนคลับของพี่ลิเดียด้วยค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
No drama please ค่ะคุณวันนี้ลาไปก่อน
เดี๋ยวกลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อ้าวอะไรอ่ะจบแล้วเหรออะไรอะกิ๊บยังพูดไม่หมดเลยบอกเลยนะคะยังมีเรื่องราวดีๆอีกเพียบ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 เลยค่ะกดตรงนี้เลยค่ะปุ่มนี้ค่ะกดเลยค่ะเขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ